สวัสดีครับคือปันนะครับ อยู่กับผมในเกมโปเกมอนภาคซันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นกัน เป็นคลิปแรกของโปเกมอนนะครับ ตอนนี้ผมก็ข้ามมาตอนเดทคุยกับด็อกเตอร์เลยนะครับ โอเค แต่ผมก็ไม่จะไม่อ่านเนื้อเรื่องนะ เพราะว่า <laughs> เนื้อเรื่องมันเยอะเกินจนผมน่าจะคอแห้งก่อนนะครับ ผมไปลองเล่นมาแล้วแล้วผมก็ลืมกด อ่า ผมอัดไปแล้วรอบนึงนะ แต่ว่าผมลืมกด save อ่ะ <laughs> มันก็เลยแบบว่าเป็นอย่างเงี้ย มันก็ต้องมาอัดใหม่ แล้วเนื้อเรื่องมันแบบเยอะแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เยอะแบบเยอะสุดๆครับ ผมก็ไม่อยากจะอ่านอะไรขนาดนั้นไง เออเดี๋ยวเดี๋ยวผม กดผิด เอาเป็นคนไหนดี อ่า ผู้ชายแหละ โอเค อ่ะ มันไม่เห็นน่ะ ใช่ โอเค โอเคนะผมเร่งความเร็ว speed อ่ะฮะ ไปไปโอเค bye โอเค ตื่น <laughs> เฮ้ย เร่ง speed ได้ด้วยครับ เพิ่งรู้ว่าเนี่ย กดตัว เอ รัวๆ ไปไปไป เอาเร่ง speed ไม่ได้แล้ว นี่ไงได้แล้ว แหมน <laughs> ไปครับเร่ง speed แมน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  เออ เจอเดินดักครับ โอ้ มันมีทางเลี้ยวอยู่ คุณจะเลี้ยวหรือไม่ คำตอบคือไม่ มันไม่มีทางเลี้ยว <laughs> ผมดูผิดครับ มันเป็นเหมือนทางแยกออกมานิดนึง แต่ก็ไม่ใช่ทางเลี้ยวอยู่ดี โอเค โลโก้ภาคซันนะครับ Pocket Monster หรือที่เรียกสั้นๆว่าโปเกมอน เป็น สิ่งมีชีวิต ที่ สักอย่างหนึ่ง <laughs> จำไม่ได้แล้ว ความรวดเร็วความเร็วแสง บลาบลาบลา โอเค เร็วรีบๆหน่อย ตอนนี้เร่งความเร็วไม่ได้ เดี๋ยวผมจะเร่งเอาใน Photoshop เอ้ยไม่ใช่ Photoshop Adobe Premiere ครับ บูม เดียว เนี่ย ไปฮึบมองไปซ้ายมองขวาไม่เจอใครเจอปิกาจูอันนี้มัน ทีวีแล้วก็เรานอนหลับอยู่ และ มันก็ปลุกแบบเมี้ยว <laughs> มันก็ร้องเมี้ยวเพื่อปลุกแล้วเราก็ลุกไม่ขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าเราต้องกดเดินก่อน โอ้ยทำไมเกมมันเร่ง speed แบบนี้ <laughs> เดี๋ยวนะทำไมเกมมันเร่ง speed อะ อ๋อผมไปกดตัว A แน่เลย เอาเพิร์สอ่ะฮะ โอ้ด็อกเตอร์โอคิโดะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> โอคิโดะเป็นคนที่ให้โปเกมอนซาโตชิเป็นให้ปิกาจูซาโตชิผมผิด อ่าคู่คุยครับด็อกเตอร์คู่คุย โอเคทำไมต้องหันหลังด้วย เพื่อความหล่อเท่เลย อ่าฮะอ่าฮะโอเคโอเคไปเลย ถึงขั้นที่ต้องข้ามเรื่องราวแบบ Ultra Instinct ข้ามรัวๆอ่ะโปเกมอนไปไปไปฉันไม่ต้องการอะไรอีกแล้วฉันต้องการรีบได้โปเกมอน ฉันจะต้องได้โปเกมอน คลิปนี้จะจบอ้ออ้อลืมเอาของครับ มันเป็นกระเป๋า โอเควิ่งวิ่งเออติด ติด นี่นั่นอยู่บนห้องเปิดเข้าไป อันนี้เปิด กล่องโอเคกระเป๋าของเทรนเนอร์ที่บรรจุได้ทุกสิ่งทุกอย่าง บรรจุได้แม้กระทั่งจักรยานบรรจุได้ยังไงก็ไม่รู้ มันเป็นสิ่งที่สุดยอดที่สุดในโปเกมอนแล้วกระเป๋าของเทรนเนอร์เนี่ย แต่ไม่ใช่เทรนเนอร์ธรรมดาเป็นเทรนเนอร์ที่ต้องเป็นเราเป็นต้องเป็นผู้เล่นเท่านั้น ถึงจะมีกระเป๋าแบบโคตรโหดนี้ได้ราคามันเท่าไหร่กันอยากได้จริงๆ แถมถือแบบสบายๆด้วย ไม่ได้ใส่เยอะแค่ไหนก็ตาม เหมือนกระเป๋าสี่มิติโดเรมอนนะ <laughs> กระเป๋าเทรนเนอร์แล้ว ด้านนี้ใช่เราอ้อมศาสตราจารย์ได้ไหมอ้อมไม่ได้ โอเคมันตัดเข้า cutscene อีกแล้วเกมนี้ cutscene เยอะโคตรๆเลยนะครับ โอเคเราต้องไป เออวิ่งเออวิ่งขึ้นเขาช้าจังเลย มันเป็นการเร่ง speed เกมหรือเปล่ากดตัว A มันวิ่งเร็ว เนียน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 ไปละไป อ้อมอ้อมได้ไหมอ้อมเอออ้อมไม่ได้ครับเฮ้ยแย่ไป โอเคเด็กคนหนึ่งโอเค แล้วก็เก็บค้างแป๊บหนึ่งโอเคได้แล้ว อู้เออของ drop ครับ เดี๋ยวถ้ามันให้เดินเองเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะไปเก็บมันเดี๋ยวนี้เลย โอ้ โอ้นี่เป็นโปเกมอนนะไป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  อุ้ยของ drop อีกแล้ว <laughs> ผมตาดีมากเลย ปล่อยให้เดินเองเหอะขอร้อง เพลงก็เร็วด้วยนะเนี่ย โอเค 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 ผมซนเดินกลับเลย โอเค ผมซน อ่า ไม่ให้เดินสักทีครับ โอเค ผม ผมเดินลงไปเก็บของอะ โอ้ ลงไม่ได้อะ ไปละ ขึ้นก็ได้แต่เว้ย เออ อะไรอีกอะ cutscene อีกแล้ว อ๋อ cutscene นี่ ไปด้วยความเร็วสูง ไปด้วยความเร็วสูง แมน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  เออ โอ้ ผมว่าเจอ cutscene อีกประมาณสองร้อยล้าน cutscene แน่เลยครับ เกมนี้ cutscene จะเยอะไปแล้ว นี่ครับ ตัดเข้า cutscene อีกแล้ว เออ โอ้ โปเกมอน ที่ชื่อว่า อ่า แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอมันพูดชื่อก่อน <laughs> ตั้ง มันตั้งชื่อว่าอะไรนะลิเลีย เอ่อ เธอตั้งชื่อ อ่า ไอ ไอตัวนั้นว่าอะไรนะ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เนบี้ โอเค โอเค แมว ร้องเหมือนแบบ เหมือน เหมือนหมาผสมแมวครับ แมว เออ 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 ไม่ได้สักที โอเค กันไว้ สเปโร่ ก็ตุ้ม แล้วเราก็ตก แล้วทาปูโคเคโคก็มาช่วย ตามสูตร Pokemon Sun แอนด์มูนนะ จะ แต่ถ้า Sword and Shield จะมาไหมก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับ Sword and Shield มันสุดยอด เป็นภาคใหม่ล่าสุดก็ยังไม่ได้เล่นนะครับก็ยังหาไม่เจอ มัน โอเค ของ Sparking Stone ไหนดูสิอ่ะฮะ เธอเป็นใคร อ่ะ who are you คุณเป็นใคร เอ้ย Sparking Stone ก็คือสีมูฟหน่อยครับ ต้องรอเอาหินออกก่อนเนาะ โอเค เก็บเข้ากระเป๋า เธอก็วิ่งไป อ่ะ ก็ โอเค เขาก็บอกอะไรบางอย่าง แล้วเราก็จะได้โปเกมอน เออ ยังครับ ต้อง cutscene ก่อน <laughs> ต้องมี cutscene ก่อนนะครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้แค่ เออ มัน warp เราด้วยไหม โอเค มัน warp เรา cutscene นี่ โอเค มาแล้ว แต่อาจารย์คุย เออ จะว่าไปนะ ลิเลียน่าจะแบบว่า ถ้าถ้าเป็นตามเนื้อเรื่องในการ์ตูนจะได้ไอ้โลคอนสีขาวของอโลล่านะ เป็นโลคอนหิมะ ก็เป็นโลคอนหิมะ แล้วก็ตรงข้ามกับของกะไอคันโตที่เป็นอ่าโลคอนไฟ ใช่ อโลล่าเป็นหิมะ คันโตเป็นไฟ โคตรขัดกันเลย โอเค ไป สามตัวนี้นะครับ ผมจะเลือกตัวไหนแน่นอนครับว่า โมคุโร่อยู่แล้วล่ะ อืม ก็ก็ <laughs> อันนี้เป็นเลเทอาโมคุโร่อ่ะผมจำได้ตัวเดียว ชื่อภาษาไทย โมคุโร่แล้วไอตัวสีอ่าโมคุโร่อ่าจำได้อยู่ตัวเดียวครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นโปเกมอนอะไรพวกนี้มานานแล้วนะ ก็ ก็จะเอ่อมีการหลงหลงลืมลืมบ้างนะ คลาสสี่นี้ผมจะเอาหน่อยดิ มันนี่ฮะอะไรมันนี่ ก็มากันได้ทำไมหน้าลิเลียมันดูเหมือนเศร้าตลอดเวลาเลย โอเค เออลิเลียโรแทน getting in your arm โอเค ตั้งชื่อไหม ตั้งครับ ไม่เห็นใน ไม่ ผมมือกดผิด อ่า ผมลืมกดตั้งชื่อ ไม่สวยแล้ว โอเค อืม ได้โปเกเด็กซ์มาครับอ่าฮะ แล้วก็ พาสปอร์ต เทรนเนอร์ทำไมต้องมีพาสปอร์ต ทำไมซาโตชิมีไหม ไม่รู้เหมือนกัน แล้วเราก็จะลงไปข้างล่างนะ เพราะว่าเราจะ เออ โอ้ my god เพื่อนเรานี่น่าแบบกดไม่ไป โอเค แตงโอเค ฉัน ฉันไม่ไป ฉัน ฉันบายบาย <laughs> ไป หนีก็ไม่ได้ แล้วเราจะสู้ยังไงครับ อ๋อ โอเคได้ พวกเทรนเนอร์ที่จะมาสู้กับเราแบบว่าเป็นแบบว่าคู่ปรับเราเนี่ย ทุกคนนะครับ เขาก็จะเอาโปเกมอนที่ชนะทางเรามาใช้ตลอด อ้าวไม่ชนะทางอ่ะอันนี้เราชนะทางนี่นะ โอเคครับ ขนาดขนาด ไอ้ตรงสีดำๆนี่ไม่ใช่อะไรนะมัน มันขึ้นอย่างนี้ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันอืม ไฟครับ เอาเป็น ถ้า ใบไม้ครับเพราะว่ามันเป็นธาตุน้ำ เอาใบไม้ไปกิน มันใช้พรมาครับ โอเคเอาท่าเดิมแหละแหละ เอาโอ้ยเจ็บ ไปเอาไปกินเลย เอาไปกินอีกสักทีหนึ่งตูม ตายนั่นแหละตายเรียบร้อยเราชนะทางเราชนะเพราะความได้เปรียบ โอ้ level up ด้วย ได้เงินมาร้อยหนึ่งเหมือนไถตังค์ <laughs> เหมือนไถตังค์ ก็ตัดมานะเมื่อกี้ภาพมันไม่เต็มจอนะครับไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน ตัดมาประมาณ ไม่ถึงสิบวิ <laughs> สังเกตได้ทันทีครับภาพมันไม่เต็มหน้าจออยู่แล้ว โอเค อือฮึ ก็นี่นี่นั่นโอเค เดียวเออเอามันออกมาแล้วทุกคนเห็นหมดแล้ว เป็นไรอ่ะ โอเคนี่คือบ้านของเรานะ เอ้า welcome back PunRCH โอเค มุคุโลครับ <laughs> So because it's cute because it's cool um because it's cute because it's cool <laughs> because it's cool แล้วกัน จริงนะถ้าผมจะเอาความเก่งอะผมจะเอากาอูกาเอ็นถ้าผมเอาความเท่ผมจะเอามุคุโร่นี่แหละ โอเคถึงเช้าที่สดใส โอเคเราต้องออกนอกบ้านใช่ไหมเดินเร็วไปก็ไม่ช่วย ไม่ได้ช่วยนะ โอ้กล่องเปิดไม่ได้เออเปิดทีวีได้เฉย เดี๋ยวนะเสียงเพลงอะ <laughs> เพลงเพลงอะไรนี่ ออกแล้วเออ เอออ้าวด็อกเตอร์คุคุย โอเคตอนนี้เราก็ต้องไป ออกข้างนอก โอเคเขามาแล้ว ก็ สำหรับวันนี้เนี่ยจะถึงเวลาสมควรแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายวู้